สวัสดีทุกท่านเนาะพบกันอีกเส้นเคยกับสองก็แกกเนาะกินสมม่คือเกา่ามาเลยนี่มีมังนอดสดๆดจากสวนเนาะกับมังมวงส่วนนี้ก็คข้าวเบียนะร์เนยเรือใบเห็ดคลิปให้พี่ในะหาานะ้น้องเขาเบ่งเนาะ Não, mm -hmm. <clears> oh <throat> ลองมองน,นอดเบื้องบนะี <c> ่ย <oughs> โอ้ความหอม,อม บ่นอนเก็บจากสวนอยู่หน้าบ้ เพชรเพชรเพชรกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สมบูหวานหอมบวไว้มางเวยวพ่อตัวนี้สีดวงดวงแห้งตัวนี้ดวงแห้งกวมาบวบมดจมามากนเบิดขึ้นหนูโดงเที่ยวของนำ้ำ Ah, <coughs> <coughs> à, subscribe cho kênh mương กินสุดก่อนหลายคนก็นว่าอยากนะมาด้อพี่น้องมาด้อผป้ที่อยู่ไกลเนาะมาคนนี้เขามีอยู่กับเหือนเนาะอยู่สวนมีโบรายแต่ว่าพอได้กิน <c oughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากฟี่ตอนนอ้องไวปสำนีเนาะขอขอบใจทุกทานที่ว่าให้เกียรติติดตามรับสมคลิปของเราเนาะก็จะรมเนาะพี่น้อง ฝากสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮาเหตุคลิปตัวต่อไปเนาะกระิะมีคลิปหลากหลายเนาะบ่ว่าแต่เรื่องกินสมกินแซวกินอีสังือว่าการท่องเที่ยวต่างๆเนาะที่ว่ามีโอกาสเลยไปได้มากกระถ่ทายมากให้พี่ให้น้องเด้าเลเ่งน้ำกันเนาะบรรยากาศความสวยสดงดงามของ หูภาพธรรมศาสตร์เนาะกาสิไ้เล่าเรื่องเลลาผ่านหูภาพด้วยว่าวิดีโอให้พี่ให้น้องเข้าเนเบิงน้ำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สำนีเนาะขอให้ทุกท่านที่ติดตามหับส้มมีสุขภาพแข็งแงรงพานนมัยสมบูรณ์เนาะประสักดโรคภัยไขย้เจ็บนานาประการ ขอให้ดำด้วยๆเบิดสุขูสุขคนเนาะ